ผมไปก่อนนะจะเพิ่งผมพูดสถานที่ทุกๆคลิปต้นคลิปเลยนะแล้วก็ไปจบเป็นไบต์ทีวีเหมือนเดิมนะโอเค
ได้ครับ อาจารย์ดูดกาแฟปึ๊บนึงแล้วค่อยเข้าอันนี้แล้วก็เข้าพูดก็ได้ครับจะได้บรรยากาศ
โอเค
3 2
ศิวาคาเฟ่ ลาดพร้าว130นะครับวันนี้ผมมาถ่ายทำ นะครับดวงชะตาของปี 2568 นะครับที่ศิวาคาเฟ่ลาดพร้าว130ผมอยากจะบอกนะครับกับชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2568 ตรงนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย คุณนะครับมีดาว ศุกร์หรือวีนัสเป็นดาวเจ้าเรือน แล้วดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับในปี 2568 นะครับขยับเดินค่อนข้างที่จะดีทีเดียว สิ่งสำคัญนะครับเหนือสิ่งอื่นใดที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือในปี 2568 นั้นนะครับดาวราหูขยับย้ายเข้าเกษตราธิบดีในเรือนของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วย ซินแสหมิงขอพยากรณ์ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของงานนะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จที่ตั้งอยู่บนบรรทัดฐานของ การทุ่มเทแบบไม่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อย ชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงต้นปีมกรากุมภามีนาช่วงที่ดาวพฤหัสดาวราหูยังไม่ย้ายนั้นอาจจะมีการหมุนเงินอยู่บ้างแล้วความรักก็ค่อนข้างที่จะทำให้จุกจิกหัวใจอยู่บ้างแต่พอผ่านเข้าช่วงเดือนเมษาพฤษภาไปแล้วมักจะมีความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นนะครับทำให้ตัวของคุณเองนั้นได้รับสิ่งที่ดีผลตอบแทนจากความตั้งใจแล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภอีกนั่นแหละนะครับพอเข้าสู่ช่วงเดือนพฤษภามิถุนานะครับพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนสำคัญมากๆของปี 2568 เลยเพราะว่าดาวมีการขยับย้ายหลายหลายดวงด้วยกันและเป็นดาวใหญ่ระดับ Godfather นะครับคำว่า Godfather คือดาวระดับเขาเรียกว่าประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับแล้วก็ราหูแล้วก็มีดาวเสาร์เนี่ยที่ขยับเข้าขยับออกขยับเดินหน้าบ้างแล้วก็มาขยับอยู่ที่เดิมในช่วงประมาณเดือนสิงหาคม ทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย จากช่วงพฤษภาคมไปแล้วการต่อรองในเรื่องของงานค่อนข้างจะสูงอาจจะพบกับลูกค้าที่เคี่ยวๆปิดการขายยากแต่ขอให้คุณทู่ซีต่อไปทำต่อไปสุดท้ายแล้วคุณจะมีชัยชนะเหนือสิ่งอื่นใดพอเข้าสู่เดือนประมาณกรกฎาสิงหากรกฎาสิงหาเป็นเดือนที่เหนื่อยสุดๆของชาวลัคนาราศีพฤษภคุณไปดูได้เลยเป็น2เดือนที่คุณเหนื่อยสุดๆแต่พอหลังจากนั้นไปแล้วก็เป็นการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์สิ่งที่ทำให้คุณมีความ happy มีความสบายใจแล้วก็ช่วงปลายปีก็น่าจะมีความ happy ลงตัวในเรื่อง ความรักทั้งเรื่องเงิน และเรื่องงานพร้อมๆกัน ชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2568 ใครที่มี plan ที่อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลอิทธิพลของดาวราหูนั้นพร้อมที่จะผลักดันให้ท่านได้รับความสำเร็จจากสิ่งเหล่านี้แล้วใครที่คิด จะไปทำงานทางไกลทำธุรกิจทางไกลบางคนอยากจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ พยายามมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จเที่ยวนี้ลองใหม่ผมเชื่อมั่นว่ามีความสำเร็จอย่างแน่นอน ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าดวงชะตาของคุณนะครับดวงการงานมีความโดดเด่นมากๆเพราะดาวเดินเข้าเรือนเกษตราธิบดีของตัวเองเป็นเรือนที่บ่งบอกถึงความมั่นคงเป็นเรือนที่บ่งบอกถึงการลงหลักปักฐานแต่ด้วยความเป็นราหูนะครับก็มันไม่ธรรมดาหรอกนะครับมันมีเรื่องให้ตื่นเต้นก่อนมีเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องลุ้นต้องลุยกับมันแต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าจะมีความสำเร็จเหนือสิ่งอื่นใดนะครับส่วนในเรื่องของความรักผมอยากจะให้คำนิยามกับชาวลัคนาราศีพฤษภแบบนี้ว่า คุณอย่าไปตั้งเป้าอะไรกับมันไว้จนสุดโต่งนะครับความรักมันไปได้ดีขนาดไหนจะคบกันเปิดเผยบ้างไม่เปิดเผยบ้างนะครับก็อย่าไปซีเรียสนะครับเอาเรื่องของงานเป็นหลักเพราะปีหน้าถ้าเกิดคุณไปทุ่มเทให้กับเรื่องของความรักแล้วจุกจิกใจเหมือนกันเพราะความรักมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีสลับกันอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคุณทุ่มเทให้กับเรื่องการงานแล้วไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนคนที่มีคู่อยู่แล้วพยายามรักษาสัมพันธภาพกันไว้ดีๆอย่าไปหาเรื่องเล็กๆน้อยๆให้บาดหมางกันส่วนคนที่ยังโสดอยู่ในปีหน้าเจอทั้งรักหลายรูปแบบครับทั้งมาจริงมาหลอก มาแบบหวังผลประโยชน์คุณคงต้องใช้นะครับประสบการณ์เก่าๆแยกแยะสิ่งเหล่านี้ให้ดีนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามดวงดี Bright TV Bright Today ในทุกๆช่องทางและโซเชียลมีเดียทั้งหมดของซินแสหมิงขอบคุณซีวาคาเฟ่ลาดพร้าว130อีกครั้ง แวะมาเที่ยวกันนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ
เขาเหมือนถ่ายเล่น ก็ เขาถ่ายเล่นเหมือนคือเรา